สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะมาพบกัน วันที่สิบเอ็ดนะ หลังหวยลาวออกหนึ่งหนึ่งกับห้าห้านะ บนหนึ่งห้าห้าล่างหนึ่งหนึ่งไม่ให้เป่าทั้งสองตัวนะ จะว่ายังไง อ่ะคลิปนี้เอาตัวเลขมาฝากกันนะ เอ่อ เอาจากร้อยสิบหน่วยนะ สิบเดินหน้าไปก็ได้สิบถอยหลังก็ได้สิบ แต่หน่วยถอยหลังอย่างเดียวนะได้หน่วย ร้อยก็เดินหน้าแล้วก็ใช้เลขแทนกันนะ อ่ะถ้าพูดเฉยๆเดี๋ยว ไม่ตามปลายปากกา ไม่ ไม่เห็นจริงก็จะไม่รู้เรื่องนะเรามาตามปลายปากกากันดีกว่านะฮะ ตามชมนะครับผมว่าจะมาตัวไหน อ่ะ หันเข้าสู่เพจเลยนะครับ อากาศยังร้อนอบอ้าวอยู่เหมือนเดิมนะ ฝนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลง เดี๋ยวขออนุญาตปรับสักเล็กน้อยนะฮะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะครับผม อ่าใครโชคดีบ้างก็ถามกันอยู่ทั้งปีนะฮะ งวดไหนก็งวดนั้นเก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะ รับตังค์กันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่าตัวเลขที่เราจะใช้นะ เราก็จะต้องใช้เลข สามตัวนะ ห้าเก้าแปดนะเป็นหลัก อ่าจะเขียนเขียนยังไงดีให้เข้าใจง่ายๆนะ ห้าเก้าแปด เขียนอย่างนี้นะฮะ ห้า เก้าแล้วก็แปด นี่ร้อยสิบหน่วยนะ อ่าหลักร้อย ร้อยตรงนี้ร้อยนะร้อย สอนอ สีจะจางแล้วหมึกนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ ร้อยห้าก็เดินหน้าไปเลยนะ ห้าหกเจ็ดแปดใช้เลขแทนกันนะ ศูนย์หนึ่งสองสาม มันไม่มาช่องนี้มันจะมาช่องนี้นะอ่าหลักสิบ ใช้เลขเดินหน้าเลยนะ เดินหน้านี่ก็บวกนะเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม มาหลักสิบนะ อ่าเขียนว่ามาร้อยก็แล้วกันตรงนี้ จากร้อยมาร้อยจากสิบก็จะมาสิบ จากหน่วยนะหน่วยแปด หน่วยเดินถอยหลังนะ แปดก็ถอยหลังก็ลบนะฮะ เป็นที่เจ็ด หกห้าสี่ มาหน่วยนะ เอาเลขยืนเรานะใช้หลักหน่วยแปดนี่เหมือนกันนะ เลขยืนใช้แปดนี่เหมือนกันนะยืนยืนยืน ยืนก็ใช้หลักแปดเหมือนกันนะ แปดอะไรเอ่ยนะ แปดหนึ่ง อ้าวได้มาคู่หนึ่งแล้วศูนย์หนึ่งนะ ยืนตัวที่สองก็คือใช้เลขแทนกันสามนะ จะได้ตัวไหนนะ สามหกศูนย์หนึ่งห้าหกนะ นี่ได้มาครบแล้วนะ จะต้องมาหนึ่งตัวนะ อ่าเราขีดเส้นซะให้เรียบร้อยซะหน่อยนะ เอาไว้คัดนะเลขยืนเนี่ยเอาไว้คัดจะต้องมีศูนย์หนึ่งห้าหกนะ เวลาเราจับเราก็จับสิบเนี่ยตั้งเอาหน่วยมาใส่นะ อ่าจับ หลักศูนย์เลยนะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่ สองอ้าว อันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งนะอีกกลุ่มหนึ่ง สองสามนะ สองเจ็ด สองหกสองห้าสองสี่ หลักสามนะสามเจ็ด สามหกสามห้า สามสี่ อ่ะเรามาวงเอาใช้เลขตัวนี้มาวงเอาเลยนะจับเอาเลยจับเอาเลย ศูนย์หนึ่งห้าหกติดหมดเลยนะอ้าว ศูนย์หนึ่งห้าหกมีหมดเลยนะ เอาห้าหก ห้ากับหก กลุ่มนี้นะ ศูนย์หนึ่งห้าหก ศูนย์หนึ่ง ติดอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนเดิมนะฮะ ผลผลผล หนึ่งหนึ่งหก ใครอยากจับหลักร้อยใส่ก็เอากลุ่มนี้เรามาใส่นี่นี่ก็ยังติดหนึ่งเป็นหลักร้อยอยู่นะ ร้อยนะห้าหกเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งห้าหกศูนย์หนึ่งสองสาม หลักร้อยติดที่หนึ่งนะ อ่าเรามาดูงวดนี้นะครับผม ร้อย สิบ หน่วย ยืน อ่าหลักร้อยก็คือหนึ่งนะอ่าตั้งลงไปหนึ่งหนึ่งหก หลักร้อยหนึ่ง เดินหน้านะ หนึ่งสองสามสี่ ใช้เลขแทนกันนะ หกเจ็ดแปดเก้านะมาร้อย หลักสิบหนึ่งนะ ตัวนี้ใช้ลบนะครับผม ศูนย์เก้าแปดเจ็ดนะหลักหน่วย ใช้ลบเหมือนกันนะ ห้าสี่สามสอง เลขยืนนะใช้หน่วยทำนะยืนที่หลักหก หกอะไรครับผมหกเก้า แปดเก้ามาตัวนะ ใช้เลขแทนนะ เดิน หนึ่งสี่สามสี่มาตัวนะ นี่เลขยืนได้มาแล้วนะครับผม ต่อไป ได้เลขยืนมาแล้วแล้วก็ จับคู่นะ เดี๋ยวขีดเส้นก่อนนะครับผม สิบนาทีไปแล้วนะฮะ จับ ใช้หลักสิบมามาตั้งหลักหน่วยตามด้วยหลักหน่วยนะฮะ ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สาม ศูนย์สองเก้าห้าเก้าสี่ เก้าสามเก้าสองนะแบ่งไว้นะ ต่อไปแปดห้า แปดสี่แปดสามแปดสอง ต่อไปเจ็ดนะ อ่าเรามาคัดนะใช้เลขยืนมาคัดแปดเก้าอยู่ตรงไหน สามสี่ อ่ามุมนี้นะแปดเก้าสามสี่ อ่ามาแถมเอาเก้าห้ากับแปดห้าอีกตัวนะอ้าวได้หกตัวนะ ใครจะจับหลักร้อยก็หลักร้อยมาใส่นะร้อย หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ด แปดเก้า อ่ะหลักร้อยก็อยู่ประมาณนี้แหละนะ หลักหกกับหลักเจ็ดนะ หลักสามกับหลักสี่ เอาหกกับเจ็ดก็พอนะ เรารอผลกันตรงนี้นะครับผมจะมาตามนัดหรือไม่นะ ชุดนี้นะชุดที่ครอบไว้นี่นะ เด่นนะ แคปหน้าจอกันไว้ เก้าห้าแปดห้า เก้าสี่แปดสี่ เก้าสามแปดสาม เป็นชุดเด่น นอกนั้นก็เป็นชุดรองชุดกันไปนะครับผมหาหมดเวลาพอดี อำลาพาจากเงินเต็มกระเป๋าทุกท่านนะครับผม สูตรวางร้อยสิบหน่วยนะ จะลงให้ชมวันที่สิบเอ็ดเลยวันนี้เลยนะ อ่ะอำลาพาจากนะครับผมโชคดีมีสุขทุกท่านครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว